ประชาชนชาวตรังที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรังนะครับวันนี้มาแถลงข่าวพร้อมกับคุณหมอทิพดาบุญชัยรองโฆษกสบคจังหวัดตรังนะครับ เป็นการแถลงข่าวของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 ประจำวันอาทิตย์ที่ 25 เมษายน 2564 นะครับ วันนี้มีประเด็นที่จะแถลงหลายประเด็นด้วยกันนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนกับ พี่น้องประชาชนขอความกรุณาติดตามด้วยความตั้งใจนะครับเพราะว่ามีประเด็นที่ต้อง ทำความเข้าใจและก็มีประเด็นที่ต้องสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชนหลายประเด็นทีเดียวนะครับประเด็นแรกนะครับเรื่องสถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในจังหวัดตรังนะครับวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ทั้งสิ้น 9 รายนะครับ รายใหม่ทั้งสิ้น 9 รายรวมเป็นผู้ป่วยสะสมในระลอกใหม่เนี้ยตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนจนถึงวันนี้ 25 เมษายนทั้งสิ้น 57 รายนะครับเป็นอำเภอเมืองตรังนะครับมากที่สุด 29 รายนะครับรองลงไปคืออำเภอนาโยง 8 ราย อำเภอกันตัง 8 ราย และอำเภอห้วยยอด 7 รายนะครับ อำเภอย่านตะขาว 3 ราย อำเภอสิเกา 1 รายและอำเภอปะเหลียน 1 รายนะครับอันนี้คือผู้ป่วยรวมนะครับ ส่วนผู้ป่วยที่หายแล้วนะครับวันนี้มีผู้ป่วยที่ได้รับการจำหน่ายออกจากโรงพยาบาลนะครับเพราะว่ารักษาโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส 2019 หายแล้วจำนวน 3 รายนะครับเป็นข่าวที่น่ายินดีนะครับว่าแม้เรามีผู้ติดเชื้อรายใหม่สะสมเข้ามาแต่ก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายนะครับเป็นการแสดงถึงศักยภาพของระบบการแพทย์และสาธารณสุขของจังหวัดตรังจึงรวมผู้ป่วยที่ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาลทั้งสิ้น 54 รายนะครับเดี๋ยวการรักษาผู้ป่วยนะผลลัพธ์แต่ละรายเป็นอย่างไรนะครับที่สำคัญหมอทิพรดาจะได้อัปเดตข้อมูลให้พี่น้องประชาชนได้ฟังนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับที่เราตรวจผู้ป่วยไปนะครับหลายหลายรายทีเดียวนะครับประมาณ 80 กว่ารายนะครับที่สวอปเราพบ ติดเชื้อเนี่ย9รายนะครับ9รายนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ3รายแรกนะครับที่อำเภอกันตังนะครับตำบลบ่อน้ำร้อนเป็นผู้ป่วยเพศหญิงอายุ 57 ปี 1 ราย เพศหญิงอายุ 51 ปี 1 รายและเพศหญิงอายุ 23 ปี 1 รายนะครับ57 ปี 51 ปี 23 ปีผู้ป่วยทั้ง 3 รายนี้นะครับติดสัมผัสผู้ติดเชื้ออยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผู้ป่วยที่ติดเชื้อที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเดินทางมาจังหวัดตรังนะครับเมื่อวันที่ 9 เมษายนนะครับแล้วก็มีการสัมผัสกับหลายท่านแต่ว่าบุคคลในครอบครัวที่สัมผัสใกล้ชิดเนี่ยได้ตรวจไปแล้วนะครับแต่ว่าผลเป็นลบนะครับผู้ป่วยทั้ง 3 รายนี้ได้เดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันคาดว่าอยู่ในสถานที่ปิดคือรถ คันเดียวกันจึงทำให้ผลตรวจเชื้อเนี่ยเป็นบวกนะครับอันนี้ก็เป็นผลที่ได้จากการสืบสวนโรคนะครับ สำหรับผู้ป่วยอีก 6 รายนะครับ อีก 6 รายเนี่ยมีประวัติร่วมประชุมกับผู้ติดเชื้อรายที่ 40 นะครับ รายที่ 40 เนี่ยเข้าร่วมประชุมพร้อมกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 6 รายซึ่งมีภูมิลำเนาต่างกันนะครับ ภูมิลำเนาที่อยู่ที่อำเภอเมืองเนี่ยทั้งสิ้น 5 รายนะครับ ก็จะเป็น ผู้ชายอายุ 31 ปี 1 รายนะครับ ผู้หญิงอายุ 29 ปี ผู้หญิงอายุ 30 ปี แล้วก็ทั้ง 3 รายนี้นะครับอยู่ที่ ตำบลทับเที่ยงนะครับ อีกรายหนึ่งอยู่ที่ ตำบลดาบินหลานะครับ อายุเป็นผู้หญิงอายุ 29 ปีนะครับ แล้วก็มีภูมิลำเนาอยู่ที่ตำบลบ่อหินอำเภอสิเกาเป็นผู้หญิงอายุ 28 ปีอีก 1 รายนะครับ และอยู่ที่ตำบลปากแจ่มอำเภอห้วยยอดเป็นผู้หญิงอายุ 28 ปีอีก 1 รายนะครับ รวมทั้งสิ้น 6 รายนี้มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อยืนยันรายที่ 40 นะครับ มันเป็นผลจากการสืบสวนโรคของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนะครับ อันนี้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนรับทราบนะครับ เพื่อจะได้สบายใจว่าเรามีระบบเฝ้าระวังสุขภาพที่มั่นคงระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้เรื่องที่จะนำเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบต่อไปนะครับ ว่าจากสถานการณ์วันนี้นะครับ เราเจออำเภอเมืองผมย้ำอีกทีนะครับ 4 รายนะครับ รายใหม่ กันตัง 3 ราย แล้วก็สีเกา 1 ราย ห้วยยอด 1 ราย รวมวันนี้ 9 รายนะครับ สะสมเนี่ย 57 นะครับ ตัวเลขสะสมยืนยันอีกครั้งนะครับอำเภอเมือง 29 กันตัง 8 นะครับ แล้วก็นายง 8 นะครับ ย่านตะแล้วก็ห้วยยอด 7 นะครับ ย่านตะขาวเนี่ย 3 ปะเหลียน 1 นะครับ อันนี้คือตัวเลขที่อีกอันนึงคือสีเกานะครับ คือตัวเลขล่าสุดนะครับ ทีนี้มาตรการที่เรากำลังจะ ได้ยกระดับขึ้นนะครับ พี่น้องประชาชนโปรดฟังตรงนี้ให้ เข้าใจตรงกันนะครับ เนื่องจากว่าการใช้ทรัพยากร ของระบบบริการสาธารณสุขของเราเนี่ยเริ่มมากขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าจำนวนผู้ป่วยของเราตอนนี้ ประมาณใกล้ๆ 60 รายแล้วนะครับ เมื่อใกล้ๆ 60 รายอย่างที่ผมเคยนำเรียนพี่น้องประชาชนไปนะครับ ว่าโรงพยาบาลสนามของเราเนี่ยตอนนี้เรามีศักยภาพอยู่ที่ 85 นะครับ 85 เพราะฉะนั้นมันจะใกล้ศักยภาพของเราแล้ว เราจึงจำเป็นที่จะต้องยกระดับมาตรการควบคุมโรค เพื่อไม่ให้มีผู้ป่วยรายใหม่มากขึ้นเกินกว่าศักยภาพของระบบบริการการแพทย์และสาธารณสุขของจังหวัดตรังนะครับ ถ้าเราไม่ยกระดับมาตรการเหล่านี้มีผู้ป่วยมากขึ้น ล้นเกินกว่าที่ระบบบริการจะรับได้เนี่ยจะทำให้มีอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยโรคไวรัสโคโรนา 2019 มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดกันนะครับ มาตรการที่พรุ่งนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้เรียกประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังในเวลาบ่าย 2นะครับ ก็จะมีหัวข้อที่จะนำเสนอเพื่อยกระดับมาตรการของจังหวัดตรังดังต่อไปนี้นะครับ มาตรการที่1นะครับก็จะมีการเข้มงวดให้ผู้ที่เดินทางมาจังหวัดจากจังหวัดเสี่ยงสูง 18 จังหวัดเนี่ยเข้ากักตัวในบ้านตนเองอย่างเข้มงวดนะครับแปลว่าจะต้องมีการเช็คอิน ในแอปนะครับแล้วก็มีการลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่สำหรับผู้ที่เดินทางโดยเครื่องบินแน่นอนก็จะสามารถตรวจได้ 100% นะครับแต่สำหรับผู้ที่เดินทางด้วยรถยนต์ก็ขอให้ไปรายงานตัวที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนั้นๆนะครับและกักอยู่ในบ้านตัวเอง 14 วันนะครับหลังจากนี้จะไม่ได้อนุญาตให้มี self quarantine อีกนะครับจะให้กักอยู่ในบ้าน 14 วันเพราะฉะนั้นอันนี้คือมาตรการเข้มงวดข้อที่1นะครับสำหรับรายละเอียดของข้อแนะนำให้ผู้ที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงสูงทั้ง 18 จังหวัด ได้ทำ home quarantine อย่างไรเดี๋ยวคุณหมอทิพดาจะเล่าให้ฟังเป็นข้อๆว่าอยู่บ้านแนะนำให้พี่น้องประชาชนปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างนะครับนี่คือมาตรการข้อที่1เพื่อลดการนำเคสใหม่เข้ามานะครับเพราะอย่างที่เราทราบจากตัวเลขเมื่อตะกี้นะครับว่าผู้ป่วยรายยืนยันของเรารายที่ 40 และรายที่มาจากจังหวัดสุโขทัยนะครับเมื่อจะกลับไปจังหวัดสุโขทัยแล้วพบว่าเชื้อเป็นบวกทำให้ ผู้ป่วยที่ผู้ที่สัมผัสนะครับวันนี้มีเป็นผู้ป่วยของเราทั้ง 9 รายเพราะฉะนั้นเราจึงยกระดับมาตรการขึ้นมานะครับ ข้อที่2นะครับจากรายงานนะครับพบว่าข้าราชการยังมีการเดินทางไปจังหวัดเสี่ยงสูงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะยกระดับการคำสั่งขึ้นนะครับสำหรับข้าราชการและพนักงานของรัฐที่เดินทางไปจังหวัดเสี่ยงสูงทั้ง 18 จังหวัดนะครับก็จะต้องมีการขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชาและถ้ามีการฝ่าฝืนจะมีการลงโทษทางวินัยนะครับเพราะฉะนั้นในเจ้าหน้าที่และพนักงานของรัฐรวมทั้งข้าราชการก็จะต้องเข้มงวดในการเดินทางเข้าไปสู่จังหวัดเสี่ยงสูงทั้ง 18 จังหวัดและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อประสิทธิผลในการควบคุมโรคนะครับ ข้อที่3นะครับพรุ่งนี้จะมีการเสนอเข้าสู่คณะกรรมการโรคติดต่อให้ปิดสถานที่เสี่ยงนะครับคือสระน้ำและโรงภาพยนตร์นะครับเพื่อไม่ให้มีการแพร่กระจายของเชื้อไปยังสถานที่เหล่านั้นนะครับเพราะมีโอกาสที่ผู้สัมผัสจะสัมผัสเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับเพราะสระน้ำก็ต้องถอดหน้ากากเข้าโรงภาพยนตร์ก็เป็นสถานที่ปิดซึ่งจะต้องใช้เวลาเกินกว่า15 นาทีนอกจากสถานที่พนันทั้งหลายคาราโอเกะผับบาร์ที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เสนอให้คณะกรรมการโรคติดต่อพิจารณาออกคำสั่งปิดไปแล้วนะครับพรุ่งนี้จะมีการนำเสนอหัวข้อนี้เข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อพิจารณาต่อไปนะครับ มาตรการต่อไปคือมาตรการร้านอาหารนะครับอย่างที่พี่น้องประชาชนหลายคนให้ความเป็นห่วงนะครับผมได้ยืนยันให้พี่น้องประชาชนสบายใจตรงนี้ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กำชับให้หัวหน้าส่วนราชการนะครับประจำอำเภอทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอนะครับท่านนายกเทศมนตรีและปลัดเทศบาลต่างๆนะครับรวมทั้งศูนย์ดำรงธรรมและสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับสนที่กำลังกันเพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบร้านอาหารนะครับตามพระราชบัญญัติควบคุมโรคติดต่อปี 2558 สถานที่ใดก็ตามเป็นสถานที่ที่มีโอกาสเป็นสถานที่แพร่เชื้อนะครับ ก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่ลงไปสอบสวนโรค และมีการทำความสะอาดตามคำแนะนำนะครับ นี่เป็นคำสั่งของเจ้าพนักงาน เพราะฉะนั้นเป็นการปฏิบัติตามกฎหมาย ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามกฎหมายก็ต้องระวังโทษนะครับ เมื่อปฏิบัติโดยการทำความสะอาดสถานที่ตามมาตรฐานแล้วนะครับ ก็จะมีหนังสือรับรองว่าสถานที่นั้นปลอดภัย มันก็ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจว่าร้านอาหารที่ได้รับการอนุญาตให้เปิด โดยอำเภอ โดยเทศบาล โดยสำนักงานสาธารณสุขอำเภอต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นร้านอาหารที่เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับ แม้ปรากฏชื่อตามไทม์ไลน์ก็มีการตรวจสอบ มีการทำความสะอาดอย่างแน่ใจได้แล้วว่าไม่เป็นสถานที่แพร่ของเชื้อโรคอีกต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะขอให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือนะครับ ก็คือว่าประเด็นแรกนะครับ อย่างที่เราทราบว่าเราไม่ได้มีมาตรการล็อกดาวน์จังหวัดตรังนะครับ แต่ก็ขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนทำการล็อกดาวน์ตัวเอง ล็อกดาวน์ตัวเอง self lockdown หมายความว่าพี่น้องประชาชนถ้าไม่มีความจำเป็นนะครับ ก็ไม่ควรจะออกไปในที่ที่เป็นสถานที่เสี่ยง สถานที่เสี่ยงตามนิยามของระบบการแพทย์และสาธารณสุขก็คือ การไปในสถานที่อากาศปิดไม่ถ่ายเทเกินกว่า 15 นาทีนะครับ หรือว่ามีการปลดหน้ากากคุยกันกับ ผู้อื่นเกินกว่า 5 นาที อันนี้ถือว่าเป็นการสัมผัสเสี่ยงสูง เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นที่พี่น้องประชาชนจะต้องให้ความร่วมมือตรงนี้ เพื่อที่จะไม่เกิดผู้ป่วยรายใหม่ขึ้นเกินกว่าการที่ระบบการแพทย์และสาธารณสุขของเราจะรับไว้ได้นะครับ ถัดมาก็คือเรามีการ ตรวจสวอปผู้ป่วยที่ผู้ที่สัมผัสผู้ป่วยยืนยันนะครับใน 5 กลุ่มดังต่อไปนี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ได้รับการร่วมมืออย่างดีจากพี่น้องประชาชนนะครับ ลำดับแรกก็คือที่ธนาคารธนชาตินะครับ ซึ่งเป็นกรณีที่มีผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายที่ 31 นะครับ และที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผู้สัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายที่ 20 นะครับ เมื่อวานนี้มีพี่น้องประชาชนและมีเจ้าหน้าที่ในธนาคารเหล่านั้น และก็สำนักงานเขตพื้นที่เนี่ย มาร่วมกัน 93 รายนะครับ ก็จะเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำ 64 ราย และเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงใน 29 ราย ซึ่งได้ส่งตรวจเชื้อแล้วนะครับ ซึ่งผลจะรายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนที่ต้องเข้า home quarantine ใน 11 รายนะครับ ก็ยังมีที่เป็นของศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ ศาลเจ้าพ่อเสือนี่เป็นผู้สัมผัส ผู้ป่วยยืนยันรายที่ 19 นะครับ และกลุ่ม อำเภอกันตังนะครับ เป็นคลัสเตอร์ที่สัมผัสผู้ป่วยยืนยันรายที่ 23 นะครับ พี่น้องประชาชนติดตามจากไทม์ไลน์ผู้ป่วยรายที่ 19 รายที่ 23 ได้นะครับ และอีกวงหนึ่งก็คือผู้ป่วยยืนยันรายที่ 33 34 ที่อำเภอนายงนะครับ อันนี้ก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่สัมผัสผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ ได้ติดต่อสำนักงานสาธารณสุขอำเภอนะครับ ก็จะมีอำเภอนายง อำเภอเมืองและอำเภอกันตังนะครับ เพื่อที่จะได้ ดูว่าเป็นผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงไหมหรือว่าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำนะครับจะได้ให้คำแนะนำถ้าเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงก็แนะนำกักกันตัวเองก่อนนะครับแล้วก็ไปรับการตรวจเชื้อถ้าพบว่า มีเชื้อก็จะได้รับการรักษาแต่ถ้าไม่มีเชื้อก็จะได้ยืนยันนะครับว่าพวกเราอยู่ใน สถานการณ์ที่สามารถควบคุมโรคได้นะครับอันนี้จะได้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับถึงวันนี้นะครับเราตรวจผู้ป่วยไปทั้งสิ้น800ตรวจผู้สัมผัสไปแล้ว878รายนะครับพบเชื้อ57รายนะครับอันนี้คือตัวเลขยืนยันจนถึงวันนี้นะครับนี่ก็เป็น อัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับก่อนที่ผมจะได้ ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามแทนพี่น้องประชาชนจะได้ให้คุณหมอทิพย์รดาได้แถลงเกี่ยวกับข้อปฏิบัติและสถานการณ์ของทรัพยากรสุขภาพและสาธารณสุขของเราที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนในสถานการณ์ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแพทย์หญิงทิพรดาบุญชัย นายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลตรังค่ะ วันนี้ก็ขอรายงานถึงสถานการณ์ของเรื่องของเตียง แล้วก็อาการของผู้ป่วยที่ได้รับเข้าการดูแลในโรงพยาบาลตรังนะคะ ณ วันนี้เนี่ยเรามีผู้ป่วยที่ยังนอนอยู่ในโรงพยาบาลตรังอยู่ที่จำนวน 25 รายนะคะ เป็นชาย 8 ราย หญิง 13 ราย แล้วก็เด็กชาย 4 รายค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนักที่ยังอยู่ใน ICU 1 ราย ผู้ป่วยรายนี้ก็คือผู้ป่วยรายที่ได้แจ้งไว้ว่าได้สามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้ แต่ก็ยังต้องเฝ้าอาการอย่างใกล้ชิดนะคะ ส่วนผู้ป่วยอาการปานกลางเนี่ยเรามีอยู่ที่ 11 ราย อาการปานกลางคืออะไรก็คือมีภาพผิดปกติทางเอ็กซเรย์ปอด นั่นคือมีภาวะปอดติดเชื้อหรือปอดบวม แต่ว่าไม่ได้รุนแรงนัก แต่จำเป็นต้องใช้ยาต้านไวรัสนะคะ เนื่องจากโรคโควิด-19 เนี่ยเราไม่ได้ให้การรักษาด้วยการใช้ยาต้านไวรัสทุกรายนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าอาการเป็นไม่มากหรือเป็นน้อยจะให้ดูแลตามอาการนะคะ แต่อย่างไรก็ตามใน 25 รายมี 11 รายนะคะ ที่ต้องใช้ยาต้านไวรัส ซึ่งณวันนี้เนี่ยทางเภสัชกรโรงพยาบาลตรังก็ได้มีการ จัดหายาในส่วนนี้เพิ่มมาสต็อกให้เพียงพอกับจำนวนผู้ป่วย เนื่องจากว่าอะไร ยาต้านไวรัสตัวนี้เนี่ยค่ะ ผู้ป่วย 1 รายต้องใช้ยาจำนวน 90 เม็ดในการรับประทานนะคะใน 10 วัน ถ้าอาการไม่มากนักหรือมีความเสี่ยงที่จะไม่ได้เกิดโรคปอดบวมรุนแรง เราก็จะให้เพียง 5 วันหรือเท่ากับ 50 เม็ด นั่นหมายความว่าก็จะต้องมีการสต็อกยาให้เพียงพอที่จะต้องใช้ เผื่อในอนาคตเราทราบว่า 10 รายที่เป็นผู้ป่วยโคโรนาไวรัสเนี่ยค่ะ มีโอกาสเกิดเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนักได้ถึง 1 ราย เพราะฉะนั้นการเตรียมการตรงนี้เนี่ยทางจังหวัดก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ก็ได้เตรียมทรัพยากรเอาไว้แล้ว สำหรับผู้ป่วยโรงพยาบาลสนามนะคะ โรงพยาบาลสนามณวันนี้เนี่ยเรามีผู้ป่วยนอนอยู่ที่นั่นเนี่ยก็คือ 9 รายนะคะ โรงพยาบาลสนามอยู่ที่ชั้น 10 อาคารจอดรถโรงพยาบาลตรังนะคะ ตอนนี้เรามีเตียงที่จะรองรับผู้ป่วยเพิ่มได้อีกคือ 51 รายนะคะ ผู้ป่วยที่อยู่ที่นั่นก็เป็นเพศชาย 4 ราย แล้วก็เพศหญิง 5 รายนะคะ เมื่อไหร่จะไปถึงโรงพยาบาลสนามเนี่ยต้องหมายความว่าผู้ป่วยจะต้องมีอาการที่น้อยมากหรือไม่มีอาการเลย แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ ที่เหลือในจำนวนที่เหลือก็จะกระจายอยู่ตามโรงพยาบาลชุมชนนะคะ ซึ่งเราจะมีการประสานงานกันระหว่าง โรงพยาบาลชุมชน แล้วก็โรงพยาบาลตรังเพื่อที่จะได้ประเมินอาการผู้ป่วยหากผู้ป่วยมีอาการเปลี่ยนแปลงหรือแย่ลงจำเป็นจะต้องอยู่ในความดูแลของอายุรแพทย์หรือกุมารแพทย์ หมายความว่าเป็นผู้ป่วยผู้ใหญ่หรือเด็กก็ตาม เราสามารถจะมีการส่งต่อเพื่อนำผู้ป่วยเหล่านั้นเนี่ยจากโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยเข้ามาสู่ระบบดูแลใกล้ชิดในโรงพยาบาลตรังได้นะคะ อันนี้ก็ขอสร้างความอุ่นใจแล้วก็ความมั่นใจให้พี่น้องนะคะ ต่อมาขอเรียนถึงเรื่องของการดูแลที่บ้านหรือ Home Quarantine นะคะหรือ HQ ทางโรงพยาบาลตรังก็จะมีคำแนะนำที่เป็นข้อปฏิบัติตัวนะคะ ระหว่างที่ท่านกักตัวหรือว่าสังเกตอาการอยู่ในที่พักอาศัยมี 10 ข้อที่จำเป็นจะต้อง กำชับเลยว่าต้องทำแล้วก็ต้องทำจริงๆนะคะ อันที่ 1 ก็คือท่านต้องอยู่ในที่พักอาศัยเท่านั้นเป็นเวลา 14 วัน ต้องอยู่ในบ้านอย่างเดียว ห้ามออกไปซื้อของนอกบ้านไม่ได้ ออกไปหาเพื่อนข้างนอกบ้านก็ไม่ได้นะคะ 14 วัน อันที่ 2 ไม่ทานอาหาร หรือใช้ภาชนะทานอาหารร่วมกับใครทั้งนั้น ท่านต้องทานอยู่คนเดียวนะคะ ต่อมาที่ 3 คือไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับใคร ท่านแยกห้องนอนต้องท่านแยกห้องน้ำ ถ้าแยกได้ต้องแยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าเช็ดตัวหมอนผ้าห่มแก้วน้ำต่างๆ อันนี้จำเป็นต้องแยกเลย ต่อมาที่ 4 ทุกคนรู้ดีก็คือการล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่ แล้วก็น้ำหรือแอลกอฮอล์ ถามว่าล้างมือยังไง เราจะมีวิธีล้างมืออยู่นะคะ แล้วก็เวลาล้างมือท่านอย่างน้อย 20 วินาที เท่าไหร่ถึง 20 วินาที ท่านร้องเพลง Happy Birthday ค่ะ จบเพลงก็คืออยู่ล้างมือได้ นั่นคือ 20 วินาทีนะคะ ต่อมาคือสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง 100% นะคะ อยู่ในบ้านสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ อยู่ห่างกันก็คือ distance เท่าไหร่ 1 ถึง 2 เมตรนะคะ ถ้าไม่รู้ก็คือประมาณ 1 ช่วงแขนของท่าน อันนี้มีความสำคัญมาก ต่อมาก็คือข้อ 6 หลีกเลี่ยงการพูดคุย หรืออยู่ใกล้ชิด กับคนในครอบครัวโดยเฉพาะ ท่านที่สูงอายุ ท่านที่มีโรคประจำตัว เพราะว่าเราทราบดีอยู่แล้วว่า ผู้สูงอายุ ผู้มีโรคประจำตัว แล้วก็หญิงตั้งครรภ์ เมื่อติดไวรัสตัวนี้แล้วเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเกิดโรครุนแรงได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็โอกาสเสียชีวิตก็สูงนะคะ ต่อมาก็คืออุปกรณ์หรือของใช้ที่ท่านใช้แล้ว โดยเฉพาะหน้ากากอนามัย ใช้เสร็จไปไหนคะ ตั้งไม่ได้นะคะ ท่านต้องใส่ภาชนะปิด ผูกถุงให้แน่นหนา ทิ้งในถังขยะให้มิดชิด แต่ทุกครั้งที่ท่านจับ ท่านต้องล้างมือทุกครั้ง หลังจากที่เราถอดหน้ากากอนามัยออก ต่อมาหากเราจะไอหรือจาม บังเอิญว่าท่านไม่ได้สวมหน้ากากจะทำอย่างไร เอาต้นแขนด้านในค่ะ ปิดจมูกท่านไว้ อันนี้ช่วยลดการฟุ้งกระจายได้ดีมากๆนะคะ ในกรณีที่เราไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยตอนนั้น ต่อไปข้อที่9ค่ะการทำความสะอาด เช่น ที่บ้านเราจะ ใช้อะไรเช็ดถูอันนี้ก็คือแนะนำก็คืออาจจะใช้กลุ่มที่เป็นน้ำยาฟอกขาวเช่น ไฮเตอร์เป็นต้นอันนี้ก็สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ตาม ในสถานที่พำนักของท่านนะคะ โดยที่เราแนะนำว่าใช้ไฮเตอร์1ส่วนกับน้ำ99ส่วนทำความสะอาด อันนี้เท่ากับ 5% ซึ่งก็เพียงพอหรือว่าท่านใช้แอลกอฮอล์ 70% ในการฆ่าเชื้อโรคก็ใช้ได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือการดูแล สุขอนามัยส่วนตัวเสื้อผ้า ท่านก็สามารถ ใช้การซักทำความสะอาดเสื้อผ้าด้วยน้ำยา อาจจะเป็นผงซักฟอกทั่วไป แล้วก็น้ำสะอาดได้ตามปกติค่ะ
มีพี่น้องสื่อมวลชนซักถาม เรื่องอะไรบ้างไหมครับหรือเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนได้ซักถามให้เกิดความกระจ่างนะครับถ้าดูจากจำนวนที่เราสืบสวนโรคได้แนวโน้มจะเพิ่มขึ้นครับเพราะว่าเราจำเป็นจะต้อง ตรวจสวอปผู้ที่สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีการตรวจเชื้อเนี่ยวันหนึ่งประมาณ100คนอย่างนี้ก็โดยปกติอัตราก็จะประมาณ 5% ถึง 10% อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวเลขของผู้ป่วยในช่วงระยะนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับถ้าเราไม่นำเข้านั่นจึงเป็นเหตุผลว่าท่านผู้ราชการจังหวัดจึงมี ข้อเสนอต่อคณะกรรมการโรคติดต่อในที่ประชุมวันพรุ่งนี้เพื่อจะควบคุมไม่ให้มีการนำผู้ป่วยรายใหม่เข้ามามันถ้าเราสามารถซีลไว้ได้ก็คือเราใช้ผู้ป่วยที่ผู้ที่สัมผัสผู้ป่วยยืนยันเนี่ยอยู่ใน local quarantine หรือ home quarantine ได้แล้วนำมาสวอปตามวันนับไปจากนี้อีก14วันผู้ป่วยเราจะลดลงแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เข้มมาตรการของการนำผู้ป่วยรายใหม่มาจากจังหวัดเสี่ยงสูงเนี่ยอันนี้จะมีโอกาสที่ผู้ป่วยอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 20-30 ได้เพราะฉะนั้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนจังหวัดตรังปลอดภัยจึงต้องยกระดับมาตรการนี้ครับ
แล้วคืบหน้าโรงพยาบาลสนามที่โรงยิมตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ที่โรงยิมเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เร่งให้จะให้แล้วเสร็จภายในกลางเดือนพฤษภานะครับที่โรงยิมแต่ว่าแผนการก็คือพรุ่งนี้ถ้าเข้าคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดอาจ จะสร้างที่ โรงยิมที่มอ.นะครับโรงยิมแห่งใหม่เพิ่มอีกแห่งหนึ่งก่อนเพื่อรองรับนะครับเพราะว่าถ้าสถานที่พร้อมกว่าแล้วเราได้รับการสนับสนุนเตียงจาก SCG มาเมื่อวานนะครับ SCG ได้ส่งเตียงกระดาษมาให้ตอนนี้ก็มีการประชาสัมพันธ์เพิ่มขึ้นนะครับให้พี่น้องประชาชนที่มีกระดาษลังนะครับไปบริจาคได้ที่โลตัสนะครับเพื่อจะได้ทำเป็นโรงพยาบาลสนามอย่างที่ผมนำเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราการเกิดผู้ป่วยรายใหม่ขึ้นอยู่ถึง15รายนะครับอยู่ถึง15รายนี่จะเริ่มเรียกว่าไฟลามทุ่งละเพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ระหว่างขั้นนั้นนะครับคือ5รายเราเรียกว่าสะเก็ดไฟนำเข้ามาจากจังหวัดอื่นแต่บังเอิญว่าของเรานี่มีการจุดติดบ้างเป็นบางวง วงที่จุดติดนั้นเราเรียกว่าไฟลามทุ่งแต่ยังไม่ถึงขั้นวงใหญ่ก็คือยังไม่ถึง15คนต่อวัน ถ้าถึงจุดนั้นนะครับเลย15คนต่อวันเนี่ยคงมีความจำเป็นที่จะต้องเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งที่3และแห่งที่4เพราะฉะนั้นขณะนี้จังหวัดจึงพยายามเตรียมการเอาไว้ว่าถ้ามี ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นถึงระดับนั้นเนี่ยเราจะต้องเปิดโรงพยาบาลสนามแห่งนั้นแน่นอนเพื่อให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยมันอันนี้นำเรียนให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจนะครับว่าแม้ขณะนี้ที่ผมนำเรียนพี่น้องประชาชนว่ามันใกล้ขอบเนี่ยแต่หมายถึงว่าใกล้ขอบปัจจุบันที่เรามีแต่แผนการที่เตรียมไว้สำหรับเหตุการณ์การติดเชื้อผู้ป่วยถึงระดับไฟลามทุ่งหรือถึงระดับรังปลวกคือ30รายต่อวันเนี่ยจังหวัดมีแผนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี้ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนเพียงแต่เราไม่อยากเอาเคสใหม่เข้ามาจากจังหวัดเสี่ยงสูงอันนี้จึงต้องยกระดับมาตรการนะครับ
SCG ประมาณกี่เตียงได้ครับ
SCG ตอนนี้เขาให้มา40ก่อนครับ40ก่อนแต่ว่าเราสามารถขอเพิ่มได้ถ้าเกิดว่าเรามีสถานที่เพียงพอนะครับ
เท่ากับตามแผนตอนนี้เท่ากับเตียงสนามของเราเนี่ยถ้าลงดินแล้วก็เท่ากับ200 240 เตียงนะ
ใช่ครับครับก็240โดยประมาณครับ
240 เตียงเลย
ครับแต่คงจะต้องเพิ่มขึ้นอีกเพราะว่า180นี่คือขีดเส้นของไฟลามทุ่งแต่ถ้าเกิดรังปลวกนี่น่าจะต้องประมาณ300กว่าเตียงเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเพิ่มเพราะฉะนั้นกรณีเกิดผู้ป่วยมากขนาดนั้นในโรงพยาบาลสนามเพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการเนี่ยไม่ควรมีมากแห่ง แต่ควรจะเป็นแห่งใหญ่แห่งเดียวเพื่อจะได้มีการติดตามพี่น้องประชาชนได้อย่างใกล้ชิดเป็นการไม่สิ้นเปลืองทรัพยากรเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอาจจะย้ายเนี่ยอาจจะต้องย้ายเป็นไปทั้งขนาดใหญ่เลยเพื่อจะให้ง่ายต่อการจัดการนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับจะได้ ให้พี่น้องประชาชน กระจ่างชัดในประเด็นที่อาจจะมีหลายคนสงสัยนะครับ ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีก็ นำเรียนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าพรุ่งนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพราะฉะนั้นมาตรการที่จะได้รับการประกาศเนี่ยจะเป็นทางการพรุ่งนี้อีกครั้งนะครับแต่ให้เตรียมตัวสำหรับการวิเคราะห์สถานการณ์ที่ผมได้นำเรียนพี่น้องประชาชนและเน้นย้ำนะครับเรื่องแรกก็คือการสวมหน้ากากอนามัยอันนี้ไม่ได้ย้ำเฉพาะในนอกเคหสถานแล้วนะครับแม้คำสั่งจังหวัดตรังจะนอกเคหสถานแต่ขอให้พี่น้องประชาชนสวมหน้ากากในบ้านด้วยถ้าท่านมีประวัติสัมผัส นอกบ้านนะครับแล้วก็การสวมหน้ากากอนามัยและอย่าลืมว่าเวลาปลดหน้ากากคือการรับประทานอาหารจึงเป็นเวลาเสี่ยงสูงผมเห็นหลายร้านนะครับที่ให้ความร่วมมือโดยการที่ให้กลับบ้านเท่านั้นไม่มีการอนุญาตให้นั่งทานในร้านก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ปลอดภัยมากขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนชาวตรังนะครับแล้วก็พยายามรักษาระยะห่างที่ปลอดภัยอย่างที่คุณหมอทิพดาได้นำเรียนคือ2เมตรนะครับมันถ้า2เมตรเนี่ยละอองฝอยจากการไอจามจะไปไม่ถึงถ้าพี่น้องสามารถรักษาตัวเองอย่างนี้ได้อีก14วันแล้วเรานำไปถึงตัวเลข0ได้นะครับเราจะกลับมาเรียกว่าใช้ชีวิตปกติกันอีกครั้งเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนอดทนในสถานการณ์ที่ยากลำบากเหล่านี้นะครับระบบบริการการแพทย์และสาธารณสุขของเรายังพร้อมที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอนำเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจากทีมสบคจังหวัดตรังนะครับก็ขอลาพี่น้องประชาชนไปในโอกาสนี้นะครับผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้นพร้อมด้วยแพทย์หญิงทิพรดาบุญชัยนะครับทีมโฆษกสบคจังหวัดตรังขอบคุณครับ